เดี๋ยววันนี้นะครับเรามารีวิวเสื้อ Carnival Guns N' Roses ตัวนี้นะครับซึ่งกำลังเป็นกระแสมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรฝากติดตามชมด้วยนะครับ Carnival Guns N' Roses สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับก็เมื่อวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ Carnival เนี่ยเขาได้เปิดตัวนะครับคอลเลกชันที่ทำให้ผมคิดว่า ต้นปี 2024 เนี่ยวงการเสื้อประเทศไทยถึงกับสั่นสะเทือนนะฮะเขาได้เปิดเสื้อคอลเลกชันที่ collab กับทางวง Guns N' Roses นะครับซึ่งเป็นวงระดับโลกนะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าวงเนี้ยเขามีชื่อเสียงระดับไหนนะฮะเขาเป็นวงที่ มีชื่อเสียงมาตั้งแต่ปี 1987 ช่วงนั้นนะแล้วก็ระยะเวลาทำงานของเขาเนี่ยเพียงไม่ถึง 10 ปีนะครับทำให้อัลบั้มของเขาเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกนะครับแล้วมีผู้ติดตามใน YouTube เนี่ยมากถึงหลายสิบล้านคนนะครับและคลิปใน YouTube เนี่ยหลายๆคลิปที่ผมสังเกตนะครับวงนี้เนี่ยจะมียอดวิวเนี่ย 2,000 ล้านวิวอย่างเงี้ยโอ้โหซึ่งแบบ สุดยอดมากๆนะฮะ มีอยู่วันหนึ่งนะครับผมได้เปิดเพจของ Carnival ซึ่งผมก็ติดตามแล้วก็เป็นแฟนเพจของเสื้อหรือว่าแบรนด์ของ Carnival อยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนั้นเองเนี่ยได้เปิดดูว่าเฮ้ยมันจะมีการเปิดตัวเสื้อ คอลเลคชันของ Carnival X กับ Guns N' Roses นะครับซึ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ซึ่งวันนั้นเองเนี่ยผมก็สองจิตสองใจว่าเฮ้ยผมจะตื่นไปเข้าแถวดีไหม ไปเข้าแถวรอเพื่อจะจับฉลากซึ่งผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะครับก็ วันนั้นเนี่ยตัดสินใจว่าอ่ะไปแล้วกันซึ่งเขาปิดรับคิวประมาณ 9 โมงผมก็ไปต่อคิวประมาณช่วงประมาณ 8 โมงนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศของวันนั้นที่ผมไปต่อคิวที่เมกะบางนากันนะครับอ่ะไปดูเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนครับก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับที่ทาง Carnival เขาประกาศว่าเขาจะเอาคอลเลกชันของ Guns N' Roses ที่ X กับ Carnival มาขายนะครับซึ่งวันนี้โอ้โหผมก็มานะครับประมาณ 8 โมงเช้าใช่ไหมคิวมันเยอะมากๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับ แต่เล็งมาประมาณ 2-3 ตัวนะคนเยอะมากครับประมาณ ดูจากสายตาแล้วตอนนี้น่าจะเป็นพันคนละนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะ Guns N' Roses X Carnival นี่นะทุกคนนะตอนนี้ผมได้คิวจับฉลากมาแล้วเป็นคิวที่535นะครับซึ่งเวลาที่ผมมาประมาณช่วงประมาณ8โมงกว่าๆใช่ป่ะแล้วก็เขาจะปิดรับคิวประมาณ9โมงก็เดี๋ยวไม่แน่ใจนะว่าจะมีรันไปถึงประมาณกี่คนนะซึ่งวันเนี้ย ผมทราบมาว่าเขามีเสื้ออยู่ไม่กี่ตัวหรอก นะแต่เดี๋ยวลองดูกันอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมมาต่อคิวทำอะไรแบบนี้นะฮะวันนี้มาตั้งใจจริงๆอะนะที่จะมาซื้อเสื้อเดี๋ยวลองดูนะวันนี้ผมจะได้ไหมตอนนี้ได้คิวที่535นะครับถ้าไม่ได้ยังไงก็ซื้อหวยนะ535นะครับ เดี๋ยวฝากติดตามชมเป็นกำลังใจด้วยนะถ้าได้มาเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะครับผม ทุกคนครับก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบ 9:30 แล้วฮะจะถึงเวลาที่เขาจะรันคิวการจับฉลากนะฮะตามหมายเลขที่เราไปต่อคิวมานะของผมคิวที่535นะสำหรับคอลเลกชันนี้เนี่ยผมว่ากระแสตอบรับที่ Carnival เขาทำขึ้นมาเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะ คือผมดูแล้วเนี่ยนะครับมันมีทั้งคนที่เป็นแฟนเพลงจริงๆอะนะแล้วคนที่ไม่เคยฟังเพลงของ Guns N' Roses ด้วยซ้ำแล้วก็ มาต่อคิวตามกระแสหรือรับจ้างต่อคิวอะไรประมาณนี้นะสำหรับวง Guns N' Roses เนี่ยเป็นวงที่เกิดขึ้นจากประเทศอเมริกานะครับเป็นแนวเพลงของ Hard Rock นะครับเขาเกิดขึ้นเมื่อปีประมาณ 1985 นะครับแล้วก็โด่งดังมาจนทุกวันนี้นะครับแม้กระทั่งว่าทุกวันนี้เขาอายุเยอะแล้วก็ตามก็ยังถือว่าเป็นวงหนึ่งที่ดังมากๆนะฮะ Carnival เนี่ยได้มีโอกาสจับมือร่วมกับคอลเลกชันนี้ของ Guns N' Roses นะครับแล้วก็เป็นลายที่ไม่เคยขายที่ไหนมาก่อนนะเป็นลายที่เขาคิดขึ้นมาที่นี่เลยนะที่ Carnival เองนะเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยมันเลยเป็นวันที่โอ้โห มีคนมาต่อคิวเยอะมากๆเพื่อที่จะให้ได้เสื้อของคอลเลกชันนี้นะครับแล้วผมได้ยินแว่วๆนะว่าทุกคนเนี่ยนะครับที่มาต่อคิวเนี่ยบางท่านเนี่ยที่จะเอาไป resale เนี่ยราคามันพุ่งไปถึงประมาณ 6-7,000 บาทแล้วสำหรับบางลายที่แบบเป็นกระแสนิยมนะ อ่ะเดี๋ยว 9:30 แล้วผมจะไปเข้าคิวจับฉลากเดี๋ยวดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม ทุกคนครับก็ตอนนี้นะผมไปจับฉลากมาเว้ยคือตอนที่ต่อคิวอ่ะเราได้คิวที่535ใช่ป่ะและหลังจากนั้นอ่ะตอนเนี้ยเราได้คิวที่200ซึ่งยังไม่รู้นะขั้นตอนหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวลองดูว่าวันนี้ตกลงจะได้ซื้อหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้เข้าทางช่องทางออนไลน์นี่ก็ไม่ได้มาแล้วนะครับ
A few moments later.
และที่เพื่อนๆได้รับชมไปก็คือเป็นวันที่ผมไปต่อคิวที่ เมกะบางนานะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่ช็อปของ Carnival นะครับไปจับฉลากนะครับ process ของมันเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยไปนะฮะเราก็จะเริ่มตั้งแต่ การไปเข้าคิวเพื่อ จับฉลากนะครับซึ่งวันนั้นเองเนี่ยถ้าดูในคลิปก็คือผมได้คิวประมาณ500กว่าแล้วผมก็ไปจับฉลากได้เบอร์200ปรากฏว่าสุดท้ายเป็นยังไงรู้ไหมครับ ผมก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเสื้อวันนั้นเนี่ยเขามีแค่ถึงคิวประมาณ 130 ประมาณนั้นเองนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีบางลายบางที่แบบหลุดมาซึ่งมันก็อาจจะเป็นเบอร์ใหญ่ๆแล้วเช่น XXL อะไรพวกนี้นะหรือเป็นเบอร์ที่เล็กไปเลยซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะใส่มันได้นะฮะก็เลยวันนั้นเองก็กลับมาบ้านโดยมือเปล่านะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเองเนี่ย ก็แทบจะนอนไม่หลับเลยเพราะว่ามันสวยมากๆนะฮะ คืนนั้นเองเนี่ย ผมก็ไถฟีดไปเรื่อยๆนะก็เขาขาย24ใช่ไหม25อ่ะมัน26เนี่ยมันก็ยังเป็นวันหยุดอยู่นะครับเป็นวันหยุดชดเชยผมก็เลยไถฟีดมาเจออ่ะมันมีอยู่คนหนึ่งนะครับคือเขาลงขายในกลุ่มของ Carnival นะซึ่งเขาลงไว้ราคา 3,190 บาทซึ่งณวันนั้นเองเนี่ยหลังจากที่เสื้อมันได้หมดที่ร้านไปแล้วเนี่ยเชื่อไหมว่าพ่อค้าเนี่ยที่นำมา resale นะครับจากราคาป้ายคือ 1,690 บาทเนี่ยเขาวิ่ง resale กันจนไปถึงราคา 5,000 บาทนะ 4,990 นะครับซึ่งราคาเนี่ยปกติเลยแต่ผมไปเจอคนนี้นะครับเขา ทำราคามาที่ 3,190 บาท นะครับซึ่งผมก็คิดว่ามันสูงอยู่นะแต่ก็ เราอยากได้อยู่แล้วจริงๆผมเล็งตัวนี้ไว้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ว่าถ้าเกิดว่าไปจับฉลากวันนั้นเองเนี่ยผมก็จะเอาตัวนี้แหละนะครับเป็นตัวแรกเลยแล้วก็ เขาให้สิทธิ์วันนั้นก็คือคนที่ได้สิทธิ์จับฉลากเนี่ยมันจะได้5ตัวด้วยกันผมก็คิดว่าหนึ่งในนั้นผมเอาตัวนี้ละนะครับซึ่ง สุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจติดต่อคนนั้นไปนะครับเขาก็ลงขายที่ 3,190 บาทแล้ว ก็ได้พูดคุยกันนะครับ เขาไปต่อคิวที่สยามสแควร์นะครับแล้วเขาได้ ลำดับต้นๆเลย1ใน20เขาก็เลยได้มาแล้ว เท่าที่คุยก็คือทำไมเขาขาย ไม่แพงเพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับของวง Guns N' Roses นะครับเขาไม่ได้เป็นพ่อค้านะครับแต่ก็เขาก็บอกว่าผมขายบวกนิดหน่อยคืออยากได้เฉพาะลายที่ตัวเองชอบใน5ตัวเนี้ยเขาก็ขายออกไปประมาณ3ตัวและเก็บไป2ตัวเขาบอกว่าไอตัวที่เขาบวกราคาเนี่ยเพื่อที่ว่าตัวเองเหมือนได้เสื้อฟรีอะไรทำนองเนี้ยนะก็โอเคผมก็ รับมานะครับ 3,190 นะตัวนี้เป็นไซส์ M นะครับซึ่งก็จะมีความ oversize นิดๆนะฮะ ถ้าดูตาม size chart ที่เขาแชร์มานะฮะเขาบอกว่าเสื้อตัวนี้มันจะมีอกอยู่ประมาณที่ 24 นะครับ 24 นะ แล้วก็ความยาว อยู่ประมาณ 29 นะซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะไปดูรายละเอียดของเสื้อกันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับมา unpack กันเลยนะครับสำหรับ Carnival Guns N' Roses นะครับผมตัวนี้ที่ผมได้มานะจะเป็นตุ๊กตุ๊กมัดย้อมนะครับผมเริ่มจากแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจก็เหมือนเดิมนะเขาก็จะมีเป็น ห่อพลาสติกมาแบบนี้นะฮะแล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะมีโค้ดตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของโค้ดเสื้อนะฮะ ไซส์เนี่ยจะเป็นไซส์ M นะแต่ว่าจะเป็น oversize นะฮะวันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะครับพอดีเหมือนไม่ค่อยสบายนะฮะเดี๋ยวแกะเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเสื้อ Carnival Collection พิเศษนะครับที่เขา collab กับทางวง Guns N' Roses นะครับซึ่งเป็นวงที่ดังระดับโลกเลยนะครับผม มาดูในส่วนของป้ายกันก่อนนะป้ายก็จะมีตรงนี้นะครับก็จะเป็นป้าย Carnival นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของเขานะฮะแล้วก็มีในส่วนที่ตรงนี้นะครับจะเป็น สติ๊กเกอร์นะครับ ตุกๆนะครับก็จะเป็นลายเดียวกับเสื้อตัวนี้นะฮะ ก็จะมีตัวหัวกะโหลกนะครับอยู่ในนั่งอยู่ในรถนะครับซึ่งเป็นรถตุกๆก็เป็นสัญลักษณ์ของบ้านเราในประเทศไทยนะฮะและตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหมวกนะครับหมวกทรงสูงเนี่ยที่Slash นะครับมือกีตาร์ของทางวงเขาชอบใส่นะฮะ ด้านหลังก็จะบอกเป็น โค้ดเสื้อแล้วก็ราคาป้ายนะครับก็คือ 1,650 บาทนะครับภายใต้ลิขสิทธิ์ของ กันดั้มนะครับตรงนี้เขาจะบอก มีลิขสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งเสื้อที่ผมได้มาตัวนี้จะเป็นลาย Guns N' Roses X Carnival ที่เป็นในส่วนของเสื้อที่เป็นลายตุ๊กๆซึ่งเสื้อตัวนี้ได้ออกแบบพิเศษนะครับซึ่ง มันเป็นลายที่ Carnival เขาออกแบบร่วมกับ Guns N' Roses นะครับซึ่งจะไม่ค่อยมี เสื้อแบบเนี้ย ออกมาสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นลายนี้มันจะเป็นลายแรกๆเลยที่มันหมดก่อนเพื่อนเลยนะครับ สำหรับตัวลายเองเนี่ยมันก็จะมีชื่อตรงนี้นะครับเป็น Guns N' Roses นะครับแล้วก็ลายก็จะมีความแตกๆนิดนึงนะ รอยสกรีนเนี่ยนะครับที่ผมสัมผัสได้ก็คือมีความนูนขึ้นมาเล็กน้อยไม่ได้แบบจมลงไปในเนื้อผ้าสักเท่าไหร่ นะครับถัดมามาดูในส่วนของ ตัวตุ๊กๆนะครับเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะตรงนี้จะเป็นเจ้าหมวกทรงสูงที่ Slash นะครับมือกีตาร์ของวงเขาได้ใส่และเขาชอบมากนะฮะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยไอ้เจ้าหมวกเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าเขาพูดจริงหรือพูดเล่นนะเขาบอกว่าครั้งแรกที่เขาได้มาคือเขาไปขโมยมาก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแล้วก็เขาก็มาเอาเข็มขัดที่บ้านเขาเนี่ย นะครับมาลองทำเป็น costume ดูนะฮะก็ตัดเข็มขัดแล้วก็มาแปะที่หมวกนะมันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเขาตั้งแต่นั้นมานะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรถตุ๊กๆซึ่งมีเหมือนกะโหลกผีนั่งอยู่ใช่ป่ะแล้วก็รถตุ๊กๆก็ตรงนี้ก็เป็นหน้ากะโหลกนะครับตรงนี้เขียนว่าเป็นของ Carnival นะครับรวมถึงด้านล่างนะฮะด้านล่างก็จะเป็น Carnival นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น Guns N' Roses นะครับผมของผมเนี่ยที่ผมได้มานะฮะมันจะเป็น ผ้า สีดำแต่ว่าจะมีความมัดย้อมตรงนี้ที่เขาจะทำเป็นลายไฟๆตรงนี้นะครับเป็นเหมือนมัดย้อมแล้วก็มีสีเขียวสีฟ้าแซมๆนะครับด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวตอนหลังเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะไปดูด้านหลังนะฮะ สำหรับด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะก็จะเป็นผ้าดำพื้นแล้วก็มัดย้อมเป็นสีนี้มานะครับก็นี้ก็เป็นการ unbox นะครับผม ถูกใจมากนะครับตอนนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วผมก็อยากได้อีกลายหนึ่งนะเป็นลาย ตัวที่เขามีสายฟ้าข้างๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคอลเลคชันเนี่ยเขามีหลากหลาย รูปแบบนะเนี่ยขึ้นตามภาพให้ดูนะครับ ซึ่งจะตามเก็บทั้งหมดมันก็ไม่ได้แล้วก็ผมก็ไปถามพนักงานว่าเขาจะมีทำเพิ่มไหมพนักงานก็บอกว่าไม่มีนะครับเนื่องจากทางวงเนี่ยเขาได้จำกัดสิทธิ์ของการผลิตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการที่ผมไปเข้าคิว จับฉลากครั้งแรกของชีวิตเลยแล้วก็ไม่ได้มาด้วย <laughs> ซึ่งหลังจากนี้ทาง Carnival เนี่ยเขาจะมีคอลเลคชันอะไรอีกก็เดี๋ยวคงต้องติดตามกันดูนะฮะบรรยากาศในการจับฉลากวันนั้นก็สนุกดีนะมีทั้งคนที่อยากได้เสื้อจริงๆอ่ะแล้วก็มีทั้งที่คนที่เป็นพ่อค้าแต่เท่าที่ผมดูแล้วจะเป็นพ่อค้าที่แบบ เขา เหมือนจ้างคนมาต่อคิวอ่ะเพื่อที่จะไปจับฉลากแล้วก็ได้คิวมาเนี่ย มันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะไปว่าเขาก็ไม่ได้นะฮะสำหรับอย่างคนที่มารับจ้างต่อคิวเนี่ยนะครับ ได้ค่าจ้างประมาณ 400-500 แต่พ่อค้าเนี่ยเขาไปบวกราคา 1 ตัวนะครับเขาไปบวกขึ้นประมาณ 2,000 บาท นะครับอยู่แรงประมาณจาก 1,690 กระโดดไปขาย 3-4 พันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็คุ้มนะครับคุ้มกับการที่เขาไปจ้างพี่วินหรือไปจ้างใครใดๆชาวบ้านมา10 คนมาต่อคิวอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อให้ได้คิวสำหรับการจับฉลากมานะก็เห็นเลยว่ามันมีอาชีพอีกโลกหนึ่งที่ผมก็เพิ่งเคยสัมผัส มานะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่เสื้อให้ดูนะครับเป็น Guns N' Roses ตัวนี้นะครับเป็นไงครับ สวยงามนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าเสียดายตรงที่ไม่ได้ราคาที่หน้าร้านนะครับได้ราคาที่เป็นราคา resale มา และนี่ก็คือการรีวิวเสื้อ Carnival X Guns N' Roses นะครับซึ่ง ที่ผมได้มานะครับฝากติดตามชมช่อง VinTer Story ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย